ดูคลิปนี้ให้จบครับแล้วคุณจะไม่ตกเป็นทาสของมิจฉาชีพตลอดไปครับ
Yeah. Came at seventeen. Damn.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับวันนี้นะครับผมมีสาระดีๆนะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้ เอฟ ซี ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับวันนี้นะครับผมมีประสบการณ์จะมาแชร์ให้ทุกคนนะครับว่าในการเลือกซื้อรถมือสองผ่านทางออนไลน์นะครับหลายๆช่องทางที่มีอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Market หรือว่าแอปต่างๆนะครับที่เขามีการโพสต์ขายหรือลงขายรถยนต์มือสองนะครับเราจะสังเกตได้ง่าย ๆนะครับว่ารถมือสองที่คุณกำลังสนใจอยู่นั้นเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นพ่อค้าจริงๆครับจากประสบการณ์ที่ผมผ่านผ่านมานะครับผมก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับหลายๆอย่างหลายๆเรื่องที่ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับการเลือกซื้อรถมือสองผ่านทางออนไลน์หรือ Marketplace หรือว่าทุกทุกที่นะครับเราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับว่าพ่อค้าคนนั้นเขาจะเป็นพ่อค้าจริงๆหรือว่าเป็นมิจฉาชีพสมมติว่าเรามีรถที่เราสนใจนะครับในรุ่นนั้นๆหนึ่งรุ่นนะครับราคาถูกจังเลยเราอยากได้เราสังเกตง่ายๆครับถ้าเราจะซื้อรถคันนี้นะครับผ่านช่องทางตรงนี้นะครับเราต้องสังเกตนะครับว่ารถคันนี้มีตัวตนหรือไม่โดยการที่ว่าจะให้เขาส่งรูปมานะครับเราอยากดูตรงไหนเราให้เขาส่งรูปตรงนั้นมาเราอยากดูด้านหน้าอยากดูด้านท้ายอยากดูข้างล่างอยากดูประตูซ้ายอยากดูประตูขวาเราจะต้องขอเขาได้แล้วเขาจะต้องมีรูปให้เราได้ทันทีนะครับอันนี้คือไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับเราสังเกตง่ายๆครับแต่เราอย่าโอนมัดจำนะครับแนะนำอย่าโอนมัดจำเลยเด็ดขาดนะครับนอกจากว่าเขามีประวัติการซื้อขายรถมาก่อนนะครับเราสามารถเช็คเครดิตจากกลุ่มกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับที่เขาลงขายที่เขาเคยโพสต์ขายนะครับเราสามารถเช็คเครดิตเขาได้เลยนะครับว่าเครดิตเขาเป็นยังไงนะครับเท่าที่ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยผมก็พยายามจะแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็รับทราบกันไปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับกรณีที่สองครับเราจะต้องขอดูเอกสารเราอยากดูชุดโอนเราอยากดูเจ้าของรถเจ้าของบัตรชื่อตรงหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็สามารถขอเขาดูได้เลยนะครับอย่างสมมุติว่าเราอยากดูหน้าเล่มนะครับให้เขาถ่ายหน้าเล่มมาให้เลยแล้วเราก็เช็คทะเบียนเช็คเล่มนะครับว่าตรงคันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับเราสามารถขอเขาดูได้นะครับเจ้าของรถนะครับเอกสารนะครับชุดโอนขอดูแล้วนะครับหน้าเล่มขอดูแล้วเราจะต้องขอดูหน้าสิบแปดเขาด้วยนะครับว่ารถคันนี้มีตัวตนไหมประวัติรถเป็นยังไงดูที่หน้าสิบแปดได้เลยนะครับมันจะมีบันทึกของเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งอยู่นะครับว่ารถคันนี้เป็นไปมายังไงกี่มือหรือว่าโอนผ่านใครมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับในการเลือกซื้อรถมือสองดูได้ง่ายๆครับไม่ยากคนขายรถที่เขาลงไว้เขาจะต้องมีเอกสารตัวนี้ให้เราดูด้วยนะครับในเมื่อเราขอไปแล้วเขาจะต้องมีให้เราดูเลยนะครับไม่ใช่จะมาลีลาลีลอหรือว่ายึกยักยึกยักเนี่ย เราก็เข้าข่ายจะสงสัยได้นะครับแต่บางคนเขาอาจจะไม่มีเวลาถ่ายให้เราดูนะตอนนั้นเลยแต่ว่า ส่งช้าหน่อยไม่เป็นไรครับขอดูตรงนี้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 ถ้าเขาอยากขายให้เราจริงๆเขาต้องมีให้เราดูนะครับอ่ะในกรณีเลือกซื้อรถมือสองผ่านทางออนไลน์หลายๆช่องทางที่กำลังนิยมกันมากอยู่ในตอนนี้นะครับอันนี้ประสบการณ์ดีๆที่ผมจะมอบให้ทุกๆคนนะครับข้อต่อไปนะครับจะสังเกตยังไงว่ารถคันนั้นมันจะสวยหรือมันจะเดิมหรือเปล่านะครับคนที่เลือกซื้อรถมือสองไม่เป็นดูรถไม่เป็นอย่าโอนมัดจำเด็ดขาดนะครับบางทีอาจเจอรถช้ำรถสวมรถไม่สวยรถไม่เดิมผมพอจะมีประสบการณ์ในเบื้องต้นนะครับผมไม่ได้ถึงกับเก่งนะผมบอกเลยนะผมไม่ได้ถึงกับเก่งแต่ผมมีประสบการณ์การเลือกซื้อรถมือสองผ่านรูปหรือผ่านวิดีโออย่างผมผมมั่นใจว่าผมรีวิวชัดเจนอยู่แล้วรถไม่เดิมผมไม่ซื้อเข้าอยู่แล้วสมมติว่าผมซื้อผ่านทางออนไลน์หรือตัดจากบ้านจัดมือคนใช้เองอะไรอย่างเงี้ยครับดูจากรูปภาพหรือว่า เอฟ ซี ส่งมาขายให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะขอดูเลยว่าคันหน้าเป็นยังไงรอยเม็ดอาร์คยังอยู่หรือเปล่าขอดูตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมนะครับในการเลือกซื้อรถนะครับผมจะขอดูตำแหน่งนั้นๆรอยเม็ดองเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์คแต่ละจุดว่ายังครบอยู่ไหมผมถึงจะตัดสินใจเดินทางไปดูรถนะครับผมไม่มีมัดจำอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมเชื่อได้ว่าพ่อค้าทุกคนมีประสบการณ์หมดนะครับแต่ลูกค้านะครับลังเลผมแนะนำให้ดูรถที่ปลายทางดีกว่านะครับอย่างผมนะครับถ้าเกิดว่าผมขายรถทางออนไลน์ใช่ไหมครับมั่นใจรถตัวผมอยู่แล้วผมไม่มีมัดจำครับมีจรรยาบรรณพอนัดคิวให้ลูกค้าให้ลูกค้ามาดูรถไม่ต้องมัดจำครับแต่เนื่องจากว่าถ้าลูกค้าสมยอมหรือมั่นใจในเครดิตผมจริงๆผมถึงจะรับมัดจำแต่ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจไม่เป็นไรผมจะนัดให้อันนี้คือประสบการณ์ของผมในการซื้อขายรถมือสองนะครับก็จะประมาณนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่มีจรรยาบรรณพอนะครับแต่ว่าพ่อค้าหลายๆคนผมไม่รู้นะครับผมไม่พาดพิงถึงคนดีมีเยอะครับคนดีมีเยอะคนไม่ดีก็มีเยอะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนนะฮะพยายามจะแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รับทราบกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เป็นการมอบสาระดีๆประสบการณ์ดีๆที่ผมได้พบได้เจอนะครับล่าสุดผมไปซื้อรถกับพี่เอกภูริพัฒน์มาไม่ได้รถครับหลงทางอีกต่างหากเข้าไปป่าช้าพอไปดูรถรถกิ้งมาผมไม่ซื้อเลยแจ้งก่อนนะฮะถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับส่งรถเข้ามาให้ผมซื้อนะครับหรือว่าอยากจะขายนะครับส่งมาได้นะครับแต่ว่าขอรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วก็เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูรถเองนะครับอันนี้ประสบการณ์ของผมเองนะครับในการเลือกซื้อรถมือสองทางออนไลน์โดยการไม่เห็นรถนะครับอย่าโอนมัดจำเด็ดขาดถ้าเรายังไม่เห็นรถหรือไม่มั่นใจในเครดิตของคนขายนะครับช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้มีรถมารีวิวเลยเนื่องจากผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับขออนุญาตรักษาตัวก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คือรถไม่มีขายเพราะว่าเนื่องจากหลายๆกรณีครับสุขภาพผมด้วยนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีการหมุนเวียนรถนะครับตอนนี้ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าผมเน้น ยืนหยัดมาตรฐานว่าผมจะเล่นแต่รถบ้าน ช่วงนี้ไม่มีการหมุนเวียน สมมุติว่าคนใช้รถอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ใช้ไปก่อนเรายังไม่ต้องเปลี่ยนเรายังไม่ขายถึงจะไม่มีการหมุนเวียนรถในตอนนี้ไอ้คนที่ไม่มีรถที่พอกำลังจะซื้อเขาก็อยากจะได้รถในตอนนี้นะครับอันนี้คือหมายเหตุเหตุผลที่ผมหารถเข้าช้าในตอนนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีการหมุนเวียนหรือสับเปลี่ยนตลาดไม่หมุนเวียนประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับมอบสาระดีๆให้กับ เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ